PlayZone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่ายไอเทมโค้ด ID เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า 100,000 คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง PlayZone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับนามิตรหลักนักเล่นเกม Garena Free Fire นะครับสวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพวกผมนะครับนักการก็เมอร์ซีนะครับสำหรับคลิปนี้นะชมก็นะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้แจกนะครับไปสุดได้เทมโค้ดมาใหม่ล่าสุดนะมีทางด้านลูกซองไฟเลยนะครับชมแล้วก็มีแบบสกาโอ้ยสีชมพูเพียบเลยนะครับนะใครที่อยากได้นะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับไอเทมโค้ดนะครับนะก็จะทิ้งไว้ตรงเขาเรียกว่าตรงปักหมุดตรงคอมเมนต์นะผู้ชมแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปแนะนำกิจกรรมหรือว่าดูกิจกรรมกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ใครที่อยากได้เป็นด้านเพชรเนี่ยครับชีวาวะซองตุซองนะครับโอเคแล้วก็นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็เดี๋ยวจะแจกบัตรเป็นชื่อให้คนละใบนะครับสำหรับใครที่อยากได้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเฮ้ยมีท่าทางใหม่ว่ะคนดูดูซิมันมีท่าทางแบบจะกระดือยจะกระดือยนะครับอันนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีท่าทางมาใหม่นะเดี๋ยวลองซื้อนะครับมันเป็นกิจกรรมนะท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจากกิจกรรมนะครับโอเคจากกิจกรรมนี้ก็จะมีในกิจกรรมที่ผมพาเข้าไปดูว่าเป็นกิจกรรมสำหรับกิจกรรมอะไรนะท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เป็น The Game นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะออฟอะไรอ่ะออฟทารอตนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบเลือกโชคชะตานะสำหรับอันนี้ก็คือเลือกเป้าหมายนะครับ1ตัวนะครับเป็นการ์ดนะทำนายดวงชะตานะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมขอกดไปนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครั้งแรก29เพชรนะครับกดไปเลยปั๊บ อ๋อผมเข้าใจแล้วมันคือมันกดไปประมาณแบบเลือกที่เราต้องการนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงว่าคือมันจะได้เป็นในด้านไอเขาเรียกว่าเป็นในด้านตัวทางซ้ายมือนะครับว่าจะได้ตัวอะไรก็ที่ผมเลือกไว้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไฮยาโตะนะผู้ชมเดี๋ยวขอปลดเปลี่ยนไปเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ ปึ๊บ อ๋อมันจะเป็นของต่างๆเลยนะผู้ชมก็จะเป็นแบบอันนี้ก็เป็นของที่แรเลยนะสลับเป็นด้านไอกล่องศพนะครับเป็นกล่องศพลาวานะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนฟรีไปแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็19 diamond เลยท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมไอ้ท่าทางนี้ก็เฟี้ยวไปเลยนะครับมันก็อยู่ในกิจกรรมนะใครกดได้ก็มันจะโชคดีไปนะครับเพราะว่าท่าทางเหมือนว่ามันจะแรงนะครับกระดุกกระดิกใหญ่เลยนะครับแล้วก็ สำหรับคลิปวันนี้นะผู้ชมเดี๋ยวเราไปแนะนำกิจกรรมกันต่อนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรมากันมาบ้างนะครับแล้วก็สักกิจกรรมนะครับมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเป็นปืนฮิวนะก็ เปิด pre-order นะครับ 1,000 เพชรนะก็สำหรับเป็นของ rare เลยนะผู้ชมก็เป็นของประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาไปดูนะสำหรับเป็นด้านปืนฮิวนะครับตอนนี้ก็คือผมมีแล้วนะสำหรับปืนฮิวนะครับนะเป็นด้าน อะไรนะเล็บบีมนะสำหรับอันนี้นะครับเป็นปืนฮิวสีแดงนะผู้ชมก็จะเป็น ใน pre-order เสร็จขั้นสูงนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมก็ 1,000 เพชรนะครับก็คือเป็นประมาณนี้เลยก็คือผมมีแล้วแหละนะครับสำหรับเป็นด้าน อันนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไอกิจกรรมที่ผมรีวิวไปเนี่ยก็คือเป็นอันนี้เลยนะครับเป็นประมาณนี้ท่าทางแบบกระโดกกระดิกนะแล้วอันนี้ก็คือของหมดไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเป็นท่าทางกังฟูไฟนะใครที่ไม่ทันก็ พลาดนะครับโอเคนะผู้ชมแล้วก็นะครับซองตัวซองก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปในวันนี้ท่านผู้ชมก็ เราจะแจกนะครับในส่วนด้าน 1,000 เพชรนะผู้ชมใครที่อยากได้นะ 1,000 เพชรอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดดิ่งด้วยนะครับโอเคนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะแจกบัตร Garena นะครับนะ1ใบนะครับก็แจกให้สำหรับคนที่มือไวแล้วก็ดูคลิปนี้จบก็คือตอนนี้เป็นน่าจะกลางๆคลิปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมขอเด้งบัตร Garena เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับบัตร Garena Shell นะครับก็สำหรับใครที่ได้ไปนะครับนะก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดให้นะก็เดี๋ยวจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับแจกเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะครับนะสำหรับเพชรแล้วก็บัตร Garena นะครับแล้วก็จากคืนนี้นะครับนะครบนะครับ150ไลค์เดี๋ยวผมก็จะแจกนะครับเป็นส่วนด้านเขาเรียกเป็น skin ปืนต่างๆแล้วก็ของต่างๆแล้วก็นำเพชรเนี่ยไปแจกได้นะครับแล้วก็ส่งบัตรเป็นชื่อได้เนาะ แล้วก็กิจกรรมเปิดดวงชะตาเหล่าผู้กล้าที่ผมรีวิวไปตะกี้ก็มีระยะเวลานะครับจนถึงวันที่27เนาะก็จะมีระยะเวลาประมาณ6วันเนาะท่านผู้ชม และนี้เป็นเปิดดิวยืมข้างคืนนะครับเป็นกิจกรรมนี้เลยลดราคานะ 90% แล้วก็แลกเหรียญคู่หูชิบะนะครับเผด็จดามศึกอันนี้เป็นเตรียม login นะครับแล้วก็เป็นประมาณนี้เลยก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละท่านผู้ชมแล้วก็การโจรกรรมนะครับชวนเพื่อนกดระเบิดก็สามารถเข้าไปได้แล้วก็กดจำนวนแชร์อะไรประมาณนั้นนะผมจะไม่ผิดนะครับ แล้วก็สำหรับนี้นะครับเดี๋ยวใครที่เป็นผู้โชคดีนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครที่อยากรู้กติกาเพิ่มเติมอยู่ที่ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับเว็บนะครับ Payzone กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับสอนสมัครแล้วก็สอนเติม point แล้วก็สอนเติมเงินมือถือนะครับ แล้วก็สุ่มเพชร Free Fire นะครับเป็นระบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะก่อนแรกเลยนะครับ สอนสมัครก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ก็คือกรอกได้เลยนะครับนะก็คือกด login ด้วย Facebook ได้เลยนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ กดเข้าไปก็รอนะครับ ตรวจสอบสักครู่ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับการอันดับที่ 2 ก็คือ ผมก็จะมาสอนการเติม point นะครับ ก็คือการเติม point ก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่นะครับนะกดที่เติมเงินนะครับ โอเคนะครับนะช่องทางการเติมเงินก็มีหลายรูปแบบนะครับ เป็น True Money Wallet แล้วก็True Money นะครับ เป็นบัตรเงินสด แล้วก็เติมผ่านธนาคาร แล้วก็พร้อมเพย์นะครับ เราก็จะเลือกนะเป็นด้าน True Money Wallet นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสลับเบอร์นะครับ ก็จะเป็นเบอร์ 0648184395 เลยนะครับสลับเบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ของ True Wallet นะครับ ที่ต้องการใส่นะครับ เดี๋ยวผมขอเติมสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ผมขอเติมสักครู่นะครับ 0648184395 นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลือกจำนวนเงินเลย ผมก็จะเติมจำนวน 100 นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดโอนเงินเลยนะครับ ผมโอนเงินเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสลิปให้นะครับสำหรับ เลขอ้างอิงนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับสำหรับเลขอ้างอิงนะครับก็คือเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเลขอ้างอิงเดี๋ยวผมก็จะใส่ให้ดูเลยนะครับเลย 5 0 0 0 4 5 4 7 0 5 6 9 3 2นะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยก็คือกดเลยนะครับ โอเคนะครับรอสักครู่นะครับ ก็คือตรวจสอบนะครับคือตอนนี้ก็คือรอสักครู่ก็คือทำรายการสำเร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็คือpoint ก็คือ100แล้วนะครับนะจากนั้นก็คือผมก็จะสอนการเติมเงินมือถือนะครับการเติมเงินมือถือก็ผมก็จะพาไปเลยก็คือกดตรงหน้าแรกนะครับ โอเคนะครับก็คือกดตรงนี้นะครับสำหรับการเติมเงินมือถือนะครับก็คือมีหลายรูปแบบนะครับสำหรับการเติมเงินมือถือมีทางด้าน AIS DTAC แล้วก็ True Move นะครับแล้วก็ My 4G นะครับก็คือฟรีค่าบริการทั้งหมดเลยนะครับก็คือเลือกเครือข่ายมือถือผมก็จะเลือกเป็น AIS นะครับที่ผมใช้อยู่แล้วก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับ โอเคนะครับกรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือกดนะครับไปในด้านค่าธรรมเนียมนะครับไม่ใช่ดิก็คือกดไปในด้านจำนวนเงินนะครับที่เราต้องการนะครับแล้วก็จากนั้นก็คือกดยืนยันตัวตนด้วยนะครับนะก็คือกดเสร็จนะครับก็คือจากนั้นคือกดยืนยันไปได้เลยนะครับ กดไปเลยนะครับ โอเคนะครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับผมนะก็จะสอนสลับการนะครับสุ่มเฟซ Free Fire นะครับนะสลับการสุ่มเพชร Free Fire นี้ก็คือกดตรงหน้าแรกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะมีสลับการสุ่มของรางวัลก็คือกดไปตรงนี้ก็คือตอนนี้เป็นระบบใหม่สลับการสุ่มเพชร Free Fire อัตโนมัติก็คือเป็น lucky เพชร Free Fire อัตโนมัติเลยนะครับก็คือกดเข้าไปจากนั้นก็คือกรอก ID ผู้เล่นนะครับ โอเคนะครับกรอกสำเร็จแล้วก็คือกดเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็สามารถเช็คนะครับว่าเป็น ID ของเราหรือเปล่าสำหรับของผมก็เป็น SK NUTQ นะครับจากนั้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับการสุ่มเพชรนะครับ Free Fire อัตโนมัตินะครับผมก็จะขอสุ่มนะครับครั้งแรกไปได้เลยนะครับ โอเคนะก็คือผมกดไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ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  อุ้ย ได้2เครดิตนะครับก็คือถือว่าตกทุนนะเดี๋ยวผมขอไปต่อเนื่องเลยนะครับ หมุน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 มาครับมา ครับขอได้1,080เฮ้ย1,800 diamond พระเจ้าดูซี่1,800 diamond จากนั้นนะครับที่ผมได้เพชรมาตะกี้1,800 diamond ก็คือสามารถดูของรางวัลที่เราได้รับตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับ1,800 diamond นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็นะครับจากนั้นนะครับก็คือนะครับจากนั้นก็คือเข้าเกม Garena Free Fire กันเลยนะครับ
ครับผมนะสำหรับตอนนี้ก็คือเข้าเกม Garena Free Fire เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพชรก็คือ 3,315 เพชรนะครับตอนที่ผมสุ่มไปคือได้ 1,800 เพชรเลยนะครับเว็บเพโซนะครับผมแนะนำเลยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ
Yeah. 10 times out of 10, I'll be at your door when you need me most, yeah. 10 times out of 10, I'ma pick you up when you're feeling low, when you're lost for words and you cannot speak. I can be your voice and supply your needs, yeah. 10 times out of 10, I'll be there for you if you're there for me, yeah. Do you speak my language, baby? I'm fluent in romance. Love that you so forward when we talk, I hate the coding. Blessed to have your back, so I don't need no lucky omens.